สิไปดำหน้าเจ้ามาถามเมียก่อนนะ
เออ
กล้าลุกได้กล้าติ
ลุกแล้ว ไปแล้ว
เขาจะไปหน้าเลย เขาจะไปหน้าเลย
ไป
เจ้าน่ะ
ไปแล้วมา
มาใหม่อีก
กลับมาเลยพุ่น มืดเต็มเนาะมืดมาหันมาทางนี้ แจ้งมาทางนี้ เออ เมื่อขายเห็ดปวกบ่ ได้หลายไปได้ฮะ
ได้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง ป้าเก่งเนาะพี่น้อง ไปหาแต่เช้าพุ่นบ่
อยากกินแน่อยากขายแน่เห็นไหม
คือบ่นั่นใช่
อืม
คือบ่แกงกินใช่
บ่แกงมันเลยอยากได้เงินเลยแหละ
หลายเติบบ่
จะมาแต่นอกคุณบ่มาเทียนอันได้ไฟคืนบ่
บ่มาแต่นา
จะไปเอาเงินแล้วไปใช่
เอาน้องอ้ายเห็นแล้ว อยู่ห้านอยู่ธนาคารหั่นแหละเนาะ
ฝากมาเท่าไหร่นะ
เอามา2,000ปลาย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่เฮือน ไปนามาแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะดำนาได้ให้หนึ่งนั่นแหละ ก็ มีเวียกไปปักซองเนาะ ทางปักซองกับบ่ฮอดปักซองหรอกพี่น้องเอ๋ยแต่รักษาไม่ได้ คือไปรัดเอาหมู่เนาะหรือว่าเสี่ยวคือเพื่อน เพื่อนฮักเนาะเพื่อนเพลง เพิ่นได้ลงมาแต่ผู้พี่น้องเอ๋ยเมืองอื่นเนาะ ลงมาดำหน้าซอยพี่น้องเอ๋ยกะสิไปรับ มาเนาะ เดี๋ยวสิไปหาน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะไปหาน้องมะนาว แวะไปหาน้องมะนาวก่อนเพิ่น อยู่นาบ่หรือว่าใดๆเนาะก็สิเอาเงินไปให้น้องแอมนํพี่น้องว่าบัญชีเพิ่นบ่มีแหละมีคนฝากเงินมาให้เพิ่นแต่เพิ่นให้ ฝากเข้าบัญชีตู้คำเนาะแล้วก็เอาไปให้เพิ่นแต่ว่าสิเอาไปให้เลยพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่ก็ฝากไว้น้ำน้องมะนาวก็ได้เพิ่นว่าเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะตู้คำก็สิไปเวียกอีกอยู่ก็ สิเวียกไปหาน้องมะนาวก่อนเดี๋ยวมันสิสายเนาะเดี๋ยวมันสิฮ้อนแดด ก่อนไปก็ ฝากในเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำในพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเอ้ย จังใดจังใดก็ คลิปที่ดีคลิปที่ ปัง สิมียอดวิวก็อยู่กับ FC เนาะ อยู่กับ FC เบิ่ง FC เบิ่งให้จัดการให้เนาะเพื่อให้เบิ่งบ่กดข้ามโฆษณาให้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ตู้คำลงคลิปน้อยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่าตู้คำกับเผาน้ำไห้น้ำนาแดนน้ำน้ำน้ำฝนเนาะ ยันบ่ทันพี่น้องกล้าก็ยาวเลย ไปโอเคพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเนาะบ่เว้าหลาย Let's go ตัดภาพมาเนาะเจอน้องมะนาว ย่างมาพี่น้องจะเพิ่นมาแต่สีใด
ไปปวก
เอาสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
นั่งนี่แล้วเนาะ ข้างเขาไปพุ่น มาแต่ใช้ก่อน
มาถามเมียก่อน ไปถามหน้าเจ้ามาถามเมียก่อนนะ
เออ
กล้าลุกได้กล้าดิ
ลุกแล้วไปแล้ว
เขาจะไปหน้าเลย เขาจะไปหน้าเลย
ไป
เจ้าน่ะ
ไปแล้วมา
มาอีก
กลับมาเลยพุ่น มืดเต็มเนาะมืดมาหันมาทางนี้ แจ้งมาทางนี้ เมื่อขายเฮ็ดปวกบ่ ได้หลายไปได้ฮะ
ได้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง ป้าเก่งเนาะพี่น้อง ไปหาแต่เช้าพุ่นบ่
อยากกินแน่อยากขายแน่เห็นไหม จะกินอะไร
คือบ่นั่นใช่ คือบ่แกงกินใช่
บ่เก่งมันอะไรได้เงินเลย
หลายเติบบ่
จะมาแต่นอกคุณบ่มาเทียนอันได้ไฟคืนบ่
บ่มาแต่นา
จะไปเอาเงินไปใช่
เอาน้องอ้ายเห็นแล้ว อยู่ห้านอยู่ธนาคารหันแหล้วเนาะ
ถ้าผากมาแสดง
เอามา2,000ปลาย มันบ่เกี่ยวกับเฮาดอกเดียวแต่อ้ายสิผากไว้ให้เจ้าก็ได้ไปให้น้องเอ็ม น้องเอ็มบอกเจ้าเลยล่ะว่า เพราะว่าเพิ่นไปหน้าพุ่นติ สิไปใช้ต่อนี่
ไปหน้า
เจ้าน่ะ ไป
ไปหน้าไปถามแม่ก็น่าจะให้ไปดำบ่วะ
เจอถามแม่เจ้าก่อน
ยายแบบมึงเมื่อยแล้วคนนะ
ก็จะขึ้นไปก็ไป ก็บอกแล้ว จบดีฉันสิไปกะ ไปกะ เมื่อยกะบ่เฮ็ดฮ้อนแดดกะขึ้นไปนอนอยู่ บ่ได้ยากดอกเนาะ อยากไปอยู่แต่ยันเอาให้ <laughs> ก็บอกเราจบดีบอกเราจบดีถ้าอยากไป ตอนแรกอ้ายว่าสิย่างลัดมาพี่ มาเบิ่งเขาจะเลยว่ะ มื้อแลงพูดตอนแรกเนาะตอนแรกจะมาเบิ่ง เดี๋ยวอ้ายสิพา FC ไปเลาะเบิ่งเขาเจ้าเพิ่น เขางามส่ำใดเด้ตอนแดงๆเด้อ มาสู่ มาชวน กินข้าวเช้ากันยังมื้อนี้
มันนี่ ยังไม่ได้กินเช้า
ย่างไปบ่เอาไปขายเห็ดน่ะ ย่างไปเขา
ขายอยู่เพื่อจะเช้าอีกเลย
เรามาหันบ่ โทรบอกลาบ่น่ะ
ไปโทรให้เรามาหัน
เราคือฮู้
แล้วชูเนี่ยมาดิ่นน้ำเบื่อแล้ว
มาดิเนี่ย เจ้าเมื่อขายเห็ดพอดี เราเลยเอาเลย เราให้แสนหนึ่งเลย ดีดีเนาะพี่น้อง เรามาเด่นกับเอ้ยเราบ่มาผู้เดียวแล้วนะ
มากับลูกเรา
เออ ดีดีเนาะพี่น้อง เห็นบอกถ้าเฮาดุเฮาไปหากะได้เงินนะ
อืม
คิดปวก
บ่มันเคยเอานะ มันออกนะปีกายนี่แม่ไกล นี่ดอกใหญ่
ปีนี้เจ้าได้ติ
อืม
นั่นแหละแต่ละปีไปจอมเอารถ อยู่หม่องอันนึงเจอบ้าหันบ่
อืม หมองอัน หลอดกว่าไผ่หุกนะหมองหาไม้นะ
ดอนกอไผ่หก
อืม
หม่องอันเขาไปตามหาเจ้าหันมาจัก
อืม นั่นแหละ
เห็นดู เอาสร้างไปหาแล้ว
เออ
พลชีตกอยู่บ่อันนี้ผู้เฮ็ดปัวออกอีกเลย
จักเด้
เนาะ ก็เนี่ยยางมือขายอยู่พุ่นที่
อืม
แล้วเจ้าจะขึ้นไปซอยอ้ายกาบอกแม่ดีๆบอกเพิ่น จะลักไปได้ ลักไปแล้วให้ ขึ้นไปกันย่างไปก็ฮอดบิดหวยก็แม่นแน่นกหิมหวย
อันเมฟลากไปได้
ไปแล้วอยู่นาผู้
อืม
เราหมรัก
ลำไหมติ
เราหมรักก็อยู่นาผู้
ลำหน้าอะไรนั่นหนอบ่คือหน้าเพิ่น
นาภาคหวย
หน้าภาคนั้นบ่ภาคเตียงเยอะพวก
ภาคหวยแต่ติดหวยนี่แต่มันอยู่ภาคนั้น
อืม อืม
นั่นแหละ ว่าบ่จักทาง
จักอยู่
<laughs> ไปเจอทางไปเลยติ
อืม
จำนั่นเนาะ แวะมาเห็นน้องมะนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นเพิ่นย่างว่าแต่ผู้ ฮะว่า เห็นเสือสีเหลืองๆแม่นแหละว่ะ น้องเอ็มกะ เพิ่นไปดำหน้าซอย มาบุญติ
เจ้าให้ลำไปดินชื่อจักแล้วเบิ่นน้ำแล้วจัก
ไปดินบ่
อืม
เพิ่นไปวันเกิดไปมื้อนั้นฮู้อยู่บ่
อืม
วันเกิดจะบอกเพิ่นไปวันเกิดไป
บ่จัก
เอาเราไปบอกบ่ซะ
อืม
จากตีแต่คนบ้านเฮาแน่เนาะ
อืม
นะเป็นหยังเป็นหยังเลยแต่ว่า เราบอกจะไปอยู่แล้ววะ
อ่ะเราเฮ็ดปัวบ่ เฮ็ดปัวออกได้นะ อืม ตือไล่อยู่หมู่หนึ่งเช้านี่ เออ จุ๋ม
เผื่อมีได้ดำหน้าแล้วบ่ ดำหน้าได้
กาแล้วฉัน
อืม ใช้นาเราใช้
พาหวยเด้
มันผู้เห็นนาจากตะกี้น่ะ
อืม
ไปบอกแล้วเดี๋ยวไปหา เอาไปแล้ว
หายาแล้ว มันเอาว่าสิเด้
เอาเธอหมองอื่นได้ใช่
เออบ่มีหาทั่วบ่ได้
หาเธอไปเลย
อืม
ทางในอันมองกันดิมองกุก
หาหาแล้ว
หา บ่มีเนี่ยเนาะ มาเดี๋ยวเราไปอำลังพ่อมูบักไงเพื่อนเนาะ <coughs> เราซื้อยังเนี่ย
ไหม
ไม่เนาะลืมซื้อแล้วเลย เรายังบริดำน้องเนาะการเอาสัตว์
อืม
น้ำมีได้บ่
น่ามาไป
เอานอนดูเถอะ
เออ เอานอน
นั่งให้อย่างนอนเลยเนาะ ต้องออกกำลังกายคือเจ้าย่างจะได้มีแห้งบ่ย่าง
อืม
ย่างมาย่างเมื่อย่างเมื่อบ่ตอนเด็กอ่ะ
อืม
น้องเตืออยู่นะ เพื่อนให้เจ้าเมื่อขาย
อืม
เพื่อนเจ้าเมื่อขาย
หอยพิกันนะหอยน้อยหน่อยหอยกวางอ่ะ
จับอะไรจับบ่นี่
อืมใช่มันแหละจักข้าวต้มกิน
มันน้อยอะไรกับบ่คักเลย น้อยอะไรกับบ่แซ่บ ไปก้านอยู่ใช่น่ะ
กันหวย
มันกำลังใหญ่เนาะ
อืม
มันกำลังใหญ่เพียง การอยู่ห้วย ยังมีอยู่เนาะหอยกันเนาะ
อืม
น้ำนาวการอยู่ห้วยพี่น้องเลย
เจ้าชอบไปหน้าเลยบ่ ไปทางตุบนี่
ไปชื่อแนวกินก่อน
อืม
ไอ้สิไปชื่อแนวกินดูนอกก่อน ชื่อไปกิน ดำนาแล้ว เมื่อย ชื่อไปชูลูกชูหลานแน่กิน หลานน้อย ตกกาซอยดำนาซอย ชื่อน้ำเขียวน้ำแดง น้ำเย็นๆ พอได้มีแห้ง เนาะน้องมะนาว
อืม
กินร้อนๆร้อนๆกินน้ำเย็นมีแห้งได้ ร้อนๆกินน้ำร้อนทั้งเต็กแล้ว กินยาแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังไม่ได้กิน
บ่ได้กินตอนเช้านะ กินตอนแรกวันนี้
กินแต่แรกเอา
อืม
แต่ยังเมื่อยอยู่ งัวบ่ได้มีมาแต่บ่เดี๋ยวนี้งัวน่ะ
บ่มาบัดนี้
บ่มาแล้วเพิ่น
ผูเลย
มาวันนี้เพิ่นก็จับแล้วบาดนี่
อืม
ดำให้ดำนามันเกินไปแล้วก็เพิ่นก็จับแล้วบาดนี่เดี๋ยวกลัว
อืม
มีแต่เจ้าไปลกยาเอาเขาก็งัวมันบ่มาเลยลกอยู่บ่ชั่วโมงนี้ก็
ลูกอยู่ค่ะแม่ลูกอยู่
มีแต่แม่จะบ่ลูกนะ
ก็คอยเยี่ยมลงมัน หญ้าเป็นหญ้าต่ำๆไปเนี่ย หญ้าต่ำไป
เห็นได้บัด
ดึงไม่ได้มัน
ก็ดึงตัวมันยาวก่อนก็ได้เช้าหนึ่งบ่ได้ก็ เก็บให้ได้เดี๋ยวนี้เก็บอันเก็บ
ให้แต่ก็ม่วงนี่น้อยให้น้อยสองให้นะ
เพราะว่ามันอยากหงาได้ตัวนั้นเนาะเพราะว่ามันอยู่นู่นพี่น้องเลย แต่ว่าสองให้ทั้งกกตาลสามให้ทั้งกกตาลงามนะเนาะ หงาบ่ค่อยมีนะพี่น้องเลย เขานี่ได้จ้ะ ดำไปแล้วหรือบ่
ยัง
แม่กันได้
ยัง
เป็นพี่น้องกันบ่ พี่น้องกันเนาะ
แม่ตู้อีแม็กนั่นเป็นน้องแม่ตู้เขา
แม่ตู้คนนี้
แม่สารามนี่เป็นน้องแม่ตู้เขา
แม่ตู้เจ้าอยู่ใช่เดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
พี่น้องกันเนาะ ลานเลนเนี่ย กะลูกพี่ลูกน้องเนาะ แม่นบ่ เลนเจ้าเป็นเลนเนาะ เพราะว่าเราเป็นน้องของแม่ตู้เจ้าแม่นบ่ แม่เจ้าก็เป็นหลานเนาะ เจ้าก็เป็นเลนไป เนาะ
<laughs>
แม่นบ่
จะทำคือของดีเด็ด
เอ้า แกได้แม่นเนี่ยเนาะ น้องเราไม่ทาดาวเป็นน้องแม่เจ้า เป็นน้องของ
ของแม่
แม่ของแม่ แม่เจ้าก็เป็นหลานแม่ทาดำบัด เจ้าเป็นลูกแม่ก็เป็นเลนเล่าบัด
<laughs>
พอลูกเจ้าออกมาที่เป็นหยังบัด
จักได้
เป็นหลานเป็นเลนเป็นหล่อนบ่
<laughs>
โอ้โหกันเนาะพี่น้องเลย นั่งคุยกับน้องมะนาวอีกจักหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปดำหน้าอะไรกับผู้แหละ มือแรงผู้แหละจะได้มาอัปเดตเบิ่งเขา เจอกับตอนแรกเจ้าก็พูดออกไปพูดก็ได้เดี๋ยวอาจจะจัดงานแบบมาพูดเด้อ ตอนแรงๆค่ำๆ 4-5 โมงเอา 6 โมงนี่แหละ เราเบิ่งเขามันจังบรรยากาศงามเนาะพี่น้อง คิดว่าฝนสิตกบ่มื้อนี้เนาะ เพราะว่าวันศีลมักตกเลย ใช่น้องแอมว่าสิลงวัดจ้ะลงอยู่บ่
บ่นอนตื่นช่วย
เพิ่นบอกกับอ้ายว่าเฮาสิลงวัดเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่ มาเอาเด้อว่ามาเอา
เตรียมชิ้นเตรียมหยังแม่นแบบบ่ลง <laughs> นอนตื่นช่วย
อ้ายว่า มื้ออื่นเฮาสิลงวัด ไปฝากไว้กับเอื้อยเฮาก็ได้เด้อเพิ่นว่าเงินนะเพิ่นน่ะ เพิ่นบัด ตื่นชัวอีก นอนดึกบ่
นอนนะ เลิก
เฮ็ดไปหยังนั่งเล่น
ดินโทรศัพท์
เนาะพี่น้องเอ้ย เจ้าได้จ้ะ
นอน
เอาเจ้าคือฮู้บ่ล่ะนอนดึก
อ้าวหูได้อันเอาเบิ่งหนังเลิกเบิดแหละเป็นยังบ่นอนอยู่ได้
ช่วงเมื่อมาก็ยังนอนอยู่ นี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นติดเพิ่นคุยโทรศัพท์บ่ได้
นี่ได้ทราบปะเนี่ย
ว่านั้นเขาเคยนอนดึกเนาะ เราเคยนอนดึกแล้วก็นอน ดึกพี่น้องเอ้ยมันก็นอนอยากหลับแต่ว่านอนดึกกะ บ่คืออัน เฮานอนแต่หัวแรงได้เฮาเนาะเคยนอนแต่หัวแรงเลยก็ ข้ามหัวไปได้แต่อยากหลับโลดคือน้องมะนาวนี่เนาะ
อืม
เจ้าก็เบิ่งหนังบ่ดึกบ่เจ้าก็
เบิ่ง
ตอนดึกจบแล้วก็จังนอน จังไดมื้อนี้ ขึ้นไปแท้บ่มื้อนี้
พังเบิ่งตาเบิ่งแม่ก่อน
<laughs> เพราะว่า FC เพิ่น รุ่นเนาะพี่น้อง FC รุ่นน้องมะนาวขึ้นมา ดำนาอยากเห็นน้องมะนาวดำนาเบิ่งว่าซั่น ใครก็อยากเห็นเนาะพี่น้อง ใครก็อยากเห็นน้องมะนาวดำนา แน่ละบ่ตุ <coughs> แต่อ้ายยังอยากเห็นนะอยากเบิ่งน้องมะนาวดำนาเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็
อืม อืม
ทำจักมัดสองมัดก็ขึ้นเมื่อยก็ขึ้นแต่ว่าวันนั้นก็
ไล่อยู่พอเห็นไล่อยู่ พอนอนหลายให้เมื่อยเนาะ
โอ้เนี่ยมันได้เนาะ แม่นอนได้ให้เมื่อย คุยบอกเราดีๆอยากไป ก็บอกเราขึ้นไปตอนแรกก็ยังมารับบางนี่พี่น้อง เน้นยาไปตัวเราเลย แต่ว่าบ่เห็นไปก็แสดงว่าเราไม่ไปก็อ้ายกับบ่ได้คล้องดอกบ่เป็นหยัง
อืม อืม
เพราะว่ามี กะเฮ็ดก็เฮ็ดไปแล้วน้ำมันก็ยังบ่หลาย ดำนาไวอยู่บ่เจ้าดำนา
ก็ธรรมดา
คือหมู่เลยเนาะ
อืม
เมื่อยก็ช้าลงช้าลงเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ตอนแรกๆนี่โอ้ยลงไปในกระหาวเลยเนาะพี่น้อง
อืม
หาว ปักดำใส่ วับวับแล้ว สวยขึ้นสวยขึ้นแดดทางดังแห้งแหมคือเด็ดซาลงซาลงแล้วบัดนี้ เนาะพี่น้อง ก็ใช้ครีมอย่างนี้คือบ่มีฝา
ทีม เสียพร
โอ้บ่ได้ดำนาบ่มื้อนี้เนาะ
มารวมศีลได้บ่ มารวมศีล
มันลงวัดลงวาเลยเนาะมันจิน
ไปลงวัดแล้วไหม
เอามันยังคือ
รวมศีล
ให้คือย่างบาดนี้ ไปถ่ายที่พุ่น
แสนหนึ่ง ขายให้ไปไอ้สีช่อได้
โลนึงพอดี
ขายเอ้ยบุญ
มาเนาะ
จักโลหนึ่งบ่โลหนึ่งบอกไปแล้วมาเฮ้ยแต่เช้านี่ มาดิดน้ำเอ้ยแล้ว
บ่ได้ติดติ
ไม่ติดขายแล้ว
บ่ได้ติดขายเลย <laughs> วันพระวันศีลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
อืม
มื้อรวมศีลมื้อตักจากน้ำผู้ใดลงวัดก็ลง
ดูอีแม็กวานนี่แม่เขาบอกเขา อืมยังมีแต่แม่ยังมีมันช้อนวันนี้ ยังมีแต่แม่ยังมีแต่แม่นะ
แม่จะบอกว่ามีหยังก็มีแต่แม่
อืม
แม่จะจมให้ลูกนะบ่
อืม
ลารถบ่ตาม เออเด็กน้อยเนาะอย่าเขา เราได้ยินเนาะ
อืม
เราจะว่าโอ้งานมาแท้บ่ได้เนาะบอกเราเด้อ เจอทุกคำเรา นั่งคุยกับเราแล้วก็เราฝากเงินไว้ให้แอมจอกเด้อ
อืม
บอกเรา ฝากไว้ เพราะว่าบ่ได้ค่อย มีแต่บ่เจอกันดอกกับน้องแอมนะเพิ่น
ไปเห็นไปหนีด้วย
พอพื้นตอนแรกกับเพื่อนใกล้ๆก็บอกสิย่างมาเด้อย่างมาเอาเด้อ ช้ำม้อย
คืนนี้ช่วยเพิ่นไปอยู่ไปปะบ่ไป
ยังตู้นะ เฮ็ดบ่นะ เดี๋ยวค่อยปิดดอกเดี๋ยวค่อยสิปิดดอก เดี๋ยวค่อยสิปิดดอกประตูนะ เออชื่อไม่ใช่นะ ชื่อว่าเฮ็ดปวกนะ โอ้ป้อเฮ็ดปวกออกลายนี้นี่
ทางหน้าจังสิมีเนาะ
อ๋อ ปึกดีเนาะพี่น้อง
อืม หวานหน่อยๆปวดแล้วเป็นขาวเนาะ
ก็เต็มทุกอย่าง
อืม
ไปป่าบ่ป่ะสีดำบ่นานี่ <laughs> เนาะไปเลาะป่าบ่ป่ะ เออป่าเอาให้แสดงว่าได้หลายดีเด้เนาะจังแบ่งให้ถุงบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เป็นหยังเฮาดำนาก็ดำไป เฮ็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยานค่อยเดือน7ที่เดือน8พุ่นที่ตกอีกบัดนี้
อืม
พอดีนะพอดีดำเบิดน้ำหั่น เนาะพี่น้อง แต่ว่า คอยท่าพ้นบานให้เบิดน้ำนี่ก็
อืม
บ่เฮิงดอก เบิดน้ำนี่ก็เรียบร้อย ถ้าฝนตกบานเพื่อ นั่นแล้วมันสิบ่อัน ตกบ่เนาะเพื่อเบิดน้ำนี่พี่น้อง โอ้ยเนาะเมื่อกี้ก็ พูดถึงเรื่องฝากเงินไว้ให้ น้องแอมกับน้องมะนาวเนาะพี่น้อง
อืม
ฝากไว้ให้ แล้วไปแล้วย่างไปบ่นะ
ย้อนเมื่อหับเอา
มาเอาเฮือนเลย
อืม
ดีเนาะเราก็ ไปครับไปส่ง มาส่งอีกบ่ตอนนี้
มาชู
เออ ไปอยู่เลย เลยกับน้องเป็นยังดอก เพิ่นกระดามหน้าคือกันเพิ่นกันเนาะ
หลับบ่เขาก็ไปจักมา
เอาว่าไปดำหน้าจ้ะไปยังจ้ะ
ไปชื่อจะยันเบิดน้ำเลย มันเดดถึงเลยแต่แถวดีบุกไปเลย
แม่นแล้วเดี๋ยวก็แห้งแล้ว ตอนนั้นยังเป็นทะเลอยู่เลยเนาะ
อืม
มองอะไรบ่จะไปสอนห่วง
เออให้ทั้งเที่ยวนี่
ไม่ได้ไปสอนอีกบ่
พูดไม่ได้ไป บ่
มี FC เจ้าคอมเมนต์มาว่า ไปสอน เด็ดแต่กะจำได้หลายเลยกินเบิดก็ใส่ถุงยางใส่ตู้ไว้เพิ่นว่า
อืม
แช่แข็งอันนี้ เวลายามมันบ่มีเนี่ยเฮาเอามากินบัดนี้แล้ว
อืม
สมมุติว่ามันหลายอีหลีใช่ว่ามันได้เนาะ
อืม
หากสิมาช้อนต่อก็ได้หลายอีหลีจัง
มันทำอะไรปะนั่น มันทำอะไรปะนั่นนะ
มื้อใดก็เบิดเท่านั้นไปจักที
อืม
เบิดเธอเครื่องของจังเนาะ
อืม
บ่หลายอีหลีมื้อนั้นน่ะ มื้อเจ้าอัน มื้ออ้ายมาหาเจ้านะ
อืม
หลายอีหลีพลึกอีหลีน่ะ จนเครื่องของจนเต็มของวะ เนาะ
อืม
แล้วก็บ่ได้ลงช้อนอีกเลยบ่
บ่ แล้วอีแม็กลงสวนมันได้ไล่อยู่
เอาแม็กลงช้อนนี่ก็ได้อีก
อืม
พอได้ขัวพอได้มุกพอได้นั่นเนาะพี่น้อง เขาเอิ้น หัวกบ แม่นบ่
ลูกกบ
หัวกบ แซ่บได้พี่น้องใส่ปลาตู้ งามจำปลาตู้น้องมะนาวกะ
อืม
โอ้ยน้องพี่น้อง
น่าจะมีบ่ให้ตูมีอยู่สิ
มีปลูกแล้ว
อืม
ตอน ไพ่มาให้ตอนเจ้าไปนะไอ้นี่
ในไทยนะ
เจ้าจืออยู่บ่
เออ
อะไรเรามาให้ไอ้ปลูก
ติดอยู่สิ
ติดแล้ว งาม ในไทยบ่นั่นน่ะ
อืม
เหมือนในลาว
อืม
<laughs> ในไทยที่ เรามาให้ปลูกนั่นแหละกระปลูกนั่นแหละงามเด้ แม่ปลูกเขียวกุ้มขึ้นมักทั่วเอาเจ้าก็ขึ้นข้างบ่ได้
ข้างไหน
ขึ้นเพื่อบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ยากเฮ็ดข้างให้ปลูกตามหิมหัวนะให้มันขึ้นตามหิมหัวนะ
อืม อืม ก็เป็นดอกมันตัวตั้ง
เอา เป็นได้
เป็นดอก
เอามาหดใช้ได้บ่แบบไอ้บอกนะ
รถใช่แล้ว
มีบ่บัด
บ่มีเป็นไร
หดใช้อีกรถสมมีนะใช้แป๊บไปลายตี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 น้ำใส่กับบัวนะ
อืม
แล้วก็หดโลดรับรองว่าบ่มี อ่ะเอาจังใดกะ สิประมาณนี้พี่น้องทุกคำเชฟเผาไปซื้อน้ำกินไปชูหมูคูไอ้น้องพ่อแม่กินอยู่นาเนาะแล้วก็ แต่ว่าว่างก็จะไปหาเฮ็ด จะไปชูเด้อฉันไปหาเฮ็ดเด้อบอกแม่เด้อ
อืม อืม
แต่ว่าจะไปดำนาซอยอ้ายกะบอกแม่จุกเจือ บอกเล่าถามเล่าย่างขึ้นไปลัดไปนี่ ถ้าอยากไปนะ บ่ต้องตัวเราได้ จังใดกะเอาเงินฝากให้น้องแอมก่อนพี่น้องเลย เพราะว่าไม่ได้คอยเจอกับน้องแอมเนาะ2,300 อ่ะ จั่งใดกะคือว่าเอาแหละ
ใบ 100 บ่
ใบพันก็มี แต่ว่าที่ขึ้นไปน่ะ บอกแม่เจ้าจุบเจือเด้อ อันนี้น่ะ น้องแอมบอกเจ้าแล้วล่ะบ่า
บอกแล้ว
เออ บอกฝากไว้กับเจ้าน่ะเนาะ ก็ได้คือกัน บ่เป็นหยัง จั่งใดก็อ้ายกลับก่อน เอ้า สบายดี
สบายดี
โดย เอ้า ฝากไว้น้องแอม
ใจเด้อ
จั่งว่ากันเนาะ
2,300 ติ
อย่าลืมได้ อย่าเหี่ยได้
เออ
เออ ได้บอกน้องแอมเด้อ และถ้าจะขึ้นไปก็บอกแม่เจือ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้ ทางตู้คำคือสิได้ขอตัวจบคลิปอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ก่อนอื่นก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ